วันนี้เราจะไปที่
ยัง
Wulong นะครับจุดที่เขาไปถ่าย Transformer กันนะครับ ถ้าใครเคยดูมาก่อน Transformer ภาค4ครับผม เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของโลกเลยนะครับ อยู่ใน ยูเนสโกด้วย ครับผม
วันนี้เราจะเริ่มการต้องเดินทางตั้งแต่8:30เลยนะครับ
ส่วนนี้ก็จะเป็นรถที่เราจะเดินทางกันนะครับ เดินทาง 3 ชั่วโมง 162 กิโลเมตร เอา สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
เสื้อยังไม่แห้งนะสั
ไม่ได้ มึงพร้อมยังวะ
พร้อมแล้วเมื่อไหร่จะไปวะ ถ้าอีก5 วินาทียังไม่ไปเดี๋ยวกูจะไปขับรถละ
หนึ่ง
เดี๋ยวกูเลี้ยวพวงมาลัยให้
สอง สาม สี่ ห้า ไปลุก
ไปเลย ลุกลุกดิ ลุกดิ
ไปไป
ถ้ากูขับรถเดี๋ยวมันถึงไวเกินไงกูเลยปล่อยให้เขาแสดงฝีมือ
ไอ้ขี้โม นอนหลับเป็นไงวะ
ลำบากชิบหายเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่เกียจตื่นแล้วอะ
เรามาทำอะไรที่นี่
ไม่รู้ทำไมเขาต้องไปสร้างบ้าน
นี่ไงเราสั่งกลับได้ไอ้อุ้มอันตอนนั้นที่มึงสั่งกินนี่ใช่ไหมอันนั้น เดี๋ยวเราสั่งกลับ
อันนี้ก็คือ อาหารของเราวันนี้ อันนี้เขาซื้อเลี้ยงนะครับอันนี้ อร่อยไหม คิดไงกับการได้กินของฟรีวะ
โคตรดี โคตรคุ้ม โคตรร้อย ถึงกูจะไม่ชอบแม็กก็เถอะ
ได้
กูไม่ชอบเลยแหละ แต่ ผมรักของฟรีครับ ผมกินได้หมด
รักของฟรี
แต่ถ้ามันไม่ฟรีผมก็เกลียดมันอยู่ดี
เหมือนกันเป็นเบอร์เกอร์ กับเฟรนช์ฟรายเบอร์เกอร์อะไรวะ
เบอร์เกอร์ไก่
ไก่ ไอไก่
มึงอะไก่ มันเหมือน นึกว่าเอานักเก็ตมาใส่ให้ เหมือนนักเก็ตเลย นักเก็ตอันใหญ่ๆ
ลองแตกนะ
ไอพวกปัญญาอ่อน
ไอ้พวกยาว
จริง
พวกยาวเลย
ไอ้ไร้สาระ ซื้อของไร้สาระอีกแล้ว
ไอ้สาระวะ
ซื้ออะไรมาวะ
ซื้อของไร้สาระ
ซื้อทุกอย่างที่ไม่มีประโยชน์
เออนี่แหละคือกู
ไอ้ไม่มีประโยชน์
งี้วิชา GE พวกมึงก็ไม่ต้องเอาคะแนน
งี้ก็ไม่มีใครได้คะแนนเลย
ได้ ไม่อะแต่บอมเนี่ยโคตรคือเลย นะโคตรเท่อะ ถึงแล้ว เราถึงแล้วนะครับ แต่ฝนลินเหี้ยลินหนักด้วย นี่เรา ตอนนี้เรามาถึงละแต่ฝนตก ตกแรงด้วย ว้าว นี่คือที่ที่เราจะเข้าไปวันนี้ ไปดูฝนตกตัวนี้ โอ้ว้าว
ไอ้ถ่ายรูปบับเบิ้ลบีดิ
เห็นไหมเฮ้ยบับเบิ้ลบี
บับเบิ้ลบี
ว้าวเอ้ยไฟไปยืนดิ ในที่สุด
ยังไงหงอคงมันอยู่ในถ้ำนั้นน่ะ
ครับเราเจอแก๊งคนไทยครับผม อยู่วันละเมืองเหรอครับ หรือว่าอยู่ อ๋อ
อันนี้มาแบบมากับไกด์เหรอครับหรือว่า
ครับเรามาเจอคนไทยด้วยบังเอิญนะครับผม ว้าว โคตรสวย ไปไหนเนี่ย มาดิ วิดีโอนะ
เฮ้ยแม่งคันโลบังบังโลบัง
อันนี้ก็คือที่เราลงมาเมื่อกี้นะ ใครหันมาดิ เฮ้ยมุมนี้โคตรสวยเลย
มันเป็นเมฆมันไม่ใช่ฝน
อ๋อ
ก็เมฆผม
เราเดินมานานมากแล้ว นี่ก็จะเป็นตรงข้างล่างของเขาเลย ส่วนนั้นก็คือตรงที่มันเป็นกระจกอยู่สะพานกระจก อันนี้ก็จะเป็นทัวร์ข้างหน้าแล้วนะทัวร์จีน ส่วนเราก็เป็นทัวร์ไทย ก้อนหินนี้หมายความว่าไง ใครเอามาวางวะ
มีกระจกตรงนั้นด้วยเหรอวะ
ใช่
เอาละได้เวลาดู บ่าย 2:16อ้าวยังเหลือเวลานี่
ขึ้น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 มาทั้งที ตอนนี้ฝนตก ตอนนี้ฝนตกไปที่เรียบร้อยแล้วครับ โอ้ วิ่งขึ้นบันไดมาเหนื่อยมาก ดูไอ้พายมานั่งครับอาจารย์ ดูมานั่งครับอาจารย์
ดูพายมันนั่งไป
หน้าทีบตกมาครับอาจารย์ ไม่ โอเคนี่ก็คือลงเตรียมนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปกัน เอาไปดิเอาไปดิ เอาไปดิ อะไรวะ
ไอ้ยันนั่นทำยาก
ไปเราลงไปดูโรงเตรียมกัน สวยสวย เหนื่อย เหนื่อยแต่ก็คุ้มค่าสวยมาก โอ้โอ้แย่ละ แย่ละ
ขออยู่สักพักก่อนนะครับ
อยู่สักพักก่อนนะ
ใช่ใช่ใช่
เอาครั้งหนึ่งในชีวิต มึงทำอะไรลงไป
เอ้ยมึงรู้ไหมว่ามีคนไทยที่ไม่ใช่กลุ่มเราอยู่ด้วยนะ
แล้วยังไงวะเขาไม่รู้หรอกว่าใครพูดอะไอ้เหี้ย
โอ้ sorry เราเป็นคนดี
โอ้ยพี่ประกาศมา
ที่ประกาศ
พี่ประกาศ
beautiful
เงี้ยว
你好
เนี่ย
你好สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวยมากครับ
สวัสดีครับ
Sorry ครับ
สวัสดีครับ
yeah สวัสดีครับ hello
Sorry ครับ
yeah
นี่ฮาว
สวยครับ
นี่ฮาว
สวยมากครับ
สวยมากครับ
yeah hey you are Thailand
สวยมากครับ
yeah ไปลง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  โอเคเราลงมาถึงข้างล่างแล้วเดี๋ยว เราไปกันต่อ
ไปครับไปไปไป
ไป สวัสดีครับทุกคน วันนี้ เรามาที่ Wulong กูไม่มีแรงเล่นแล้ว
เหนื่อยเหมือนกันครับแต่เดี๋ยวเราจะไปลงเตรียมที่ มีเบเกอรี่ขายกันนะครับ ไปกันเลย จะตายแล้ว
ตอนนี้เราก็มาถึงโรงเตรียมนะครับ อ้าวอาจารย์
อะไรครับ
ขึ้นแล้วครับ
มาเมื่อกี้เลยครับ
สวยมาก อาจารย์ไม่รอขึ้นเหรอครับ
ขึ้นไปแล้ว
ขึ้นไปแล้วโอ้ เดี๋ยวเขา เนี่ยเราเข้ามาลงเตรียมกัน สวยสมชื่อ
ใช่มุมนี้แหละ
โอ้ในสุดเราก็เจอแล้วครับทุกคน เจอแล้ว นี่
ไอ้ทำไมออปติมัสเหลือแต่ขา
มันหันหน้าไปทางนู้นเนี่ย อ๋อ มันหันหน้าไปทางนู้นเนี่ย
ไอ้ตัวมันเล็กขนาดนี้เลยเหรอออปติมัสกู
อุตังตินัง
ออปติมุม
ปราม
มีคนดื้อครับมีคนดื้อ ไปกันต่อไอ้เสียงนกปลอม โอ้ย
แม่งดักไม้
<laughs> เอาเป็นควายไอ้เหี้ยเป็นควาย เยอะ สวยมากครับสวยมากครับ
สวยมากครับ
Yeah.
What was so you are for boys? สวยมากบอสสวยมากเลี้ยง
หล่อมากหล่อมาก
หล่อมาก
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 It's mean handsome. It's mean handsome.
Ah, yes.
Yeah. ในที่สุดเราก็เจอกัน
รีบเหรอ
รีบดิ
รีบทำไม
ก็รีบ
รีบไปไหน
ก็
รีบมานั่งรอ
แล้วช้าไปไหน
ก็เนี่ยก็ยังเหลือเวลาอีกตั้ง23 นาที
ไม่ก็เนี่ย ก็เป็นแล้ว10
ไม่เกี่ยว
แล้วได้ถ่ายรูปไหม
ถ่ายเต็มเลย
แล้วถ่ายครบไหม
ก็ทุกที่นะ ได้ไปถ่ายอยู่น้ำตกปะ ที่มันจะเดินลึกเข้าไป
เลี้ยวขวาไป
ไม่
เออ เนี่ย
เห็นไหม
เห็นปะมึงช้ากว่ามึงถ่ายไม่ครบเลย
ปิดรายการเลยเหรอ
ใช่
โอเคครับวันนี้ เรา แม่ง
อะไรวะ
กูต้องพูดยังไงดิ
ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้ครับ
เราก็ได้ทำการเดินสำรวจ Wulong เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หลังจากนี้ก็ คงจะตัดจบแล้วก็กลับที่พักเลยครับ
มึงโอเคแบบพี่บูมดิ
ฮะ
เอาจบแบบพี่บูมอ่ะ
จบไงวะจบไงพี่บูม
โอเคซิด
โอเคพี่ซิด ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเดินอ้อม Wulong นะครับ ในระยะทางประมาณ 5 กิโลเมตร
โอเคจบ โอ้ โอ้โอ้ สไลด์ด้วยอ่ะ
ไม่เก่งเก่งเลยว่ะล้อฟรีเลยเนี่ย ไม่โหดอ่ะ
น่ากลัวมาก
ไปต่อเลย
เอาดีนะพี่เอาดีนะ โอ้ โอ้
ระวังกล้องริวระวังกล้องระวังกล้อง
โอ้
ไอ้อะปกติที่ไหนเลย
เนี่ย
ปกติที่ไหนเราเนี่ยที่ไหนเราเนี่ย
ที่ไหนแล้วที่ไหนแล้ว นี่มันก็เสียวเลย
อาจารย์เป็นของคุณนะคะ
เสียแล้วอุ้ยขี่โคตรเร็วเลยโอ้ โอ้ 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 Be careful, bro. Be careful. โอเคถึงอยู่ไหน ยิ้มเพี้ยอะไรวะ
สวัสดีค่ะ
โอเค
โอ้โห
โอ้
โอ้ย เนี่ยตอนโค้งกูเสียวก้น
เออ เนี่ยโคตรเสียวเลย ไม่เหมือนจะสะบัด
เออไม่เหมือนก้นไม่จะตกเลย มันก็ยังเลือกที่จะไม่ปล่อยเลยนะ
ไม่ เราต้องเก็บประสบการณ์
มาดูเครื่องโคตรร้อนเลย
ก็ดูมันขับวนไม่หยุดเลยอ่ะ
ไอ้ยี่ดอกยางทำด้วยอะไรวะ
มันไม่มีดอกเลยซ้ำไม่มีดอกไม่มีอะไรเลยไม่อันเดียว
กูแม่งเพิ่งเข้าใจคำว่าชำนาญการพิเศษก็วันนี้แหละ